พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่ หกสิบหก ข้อ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรารู้การกระทำและความคิดของเขาทั้งหลาย เราจะมารวบรวมชนทุกชาติทุกภาษา เขาเหล่านั้นจะมาและเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเรา เราจะให้เครื่องหมายแก่เขา จะส่งผู้รอดชีวิตในหมู่เขาไปยังชนชาติต่างๆ คือ ทารชิส พูด ลูด เมเชก ทูบัน และยาวาน ไปยังเกาะและแผ่นดินชายทะเลที่อยู่ห่างไกล ซึ่งยังไม่เคยได้ยินผู้ใดกล่าวถึงเรา และไม่เคยเห็นสิริรุ่งโรจน์ของเรา เขาจะประกาศสิริรุ่งโรจน์ของเราแก่นานาชาติ เขาจะนำพี่น้องทุกคนของท่านทั้งหลาย จากชนทุกชาติมาเป็นเครื่องบูชาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เขาจะขี่ม้า ขึ้นรถศึก นั่งเสลี่ยง ขี่ล่อ ขี่อูฐโหนกเดียวมายังกรุงเยรูซาเล็ม ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา เช่นเดียวกับที่ชาวอิสราเอล นำธัญบูชาใส่ภาชนะไร้มลทิน มายังพระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า และเราจะนำเขาบางคนมาเป็นสมณะและเป็นชนเลวี องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส บทอ่าน จากจดหมายถึงชาวฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ ห้าถึงเจ็ด และข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ท่านลืมคำเตือนที่พระเจ้าตรัสกับท่านในฐานะที่เป็นบุตรแล้วหรือ ลูกเอ๋ย อย่าดูถูกการเฆี่ยนตีสั่งสอนของพระเจ้า อย่าท้อถอยเมื่อพระองค์ทรงตำหนิเจ้า เพราะพระเจ้าทรงเฆี่ยนตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร ท่านจงอดทนรับการเฆี่ยนตีสั่งสอนเถิด พระเจ้าทรงกระทำต่อท่านเยี่ยงกระทำต่อบุตร มีบุตรคนใดบ้างที่บิดาไม่เฆี่ยนตีสั่งสอนเลย เป็นความจริงที่ว่า ขณะที่ถูกเฆี่ยนตีสั่งสอนไม่มีความน่ายินดี มีแต่ความทุกข์ แต่ให้ผลเป็นสันติ และเป็นความชอบธรรมแก่ผู้ที่รับการเฆี่ยนตีสั่งสอน เป็นการฝึกฝนตนเอง ดังนั้น ท่านทั้งหลายจงทำให้มือที่อ่อนเปลี้ย และหัวเข่าที่สั่นเทา มีกำลังมั่นคงขึ้น จงเดินให้ตรงทาง เพื่อว่า ขากระเพลกจะได้ไม่ต้องพิการ แต่จะหายเป็นปกติ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่สิบสาม ข้อ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จผ่านเมืองและหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนประชาชน และทรงเดินทางมุ่งไปกรุงเยรูซาเล็ม คนคนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่า พระเจ้าข้า มีคนน้อยคนใช่ไหมที่รอดพ้นได้ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงพยายามเข้าทางประตูแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า หลายคนพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ เมื่อเจ้าของบ้านจะลุกขึ้นเพื่อปิดประตู ท่านจะยืนอยู่ข้างนอก เคาะประตูพูดว่า พระเจ้าข้า เปิดประตูให้พวกเราด้วย แต่เขาจะตอบว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด แล้วท่านก็จะพูดว่า พวกเราได้กินได้ดื่มอยู่กับท่าน ท่านได้สอนในลานสาธารณะของเรา แต่เจ้าของบ้านจะตอบว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด ไปให้พ้นจากเราเถิด เจ้าทั้งหลายที่กระทำการชั่วช้า เวลานั้น ท่านทั้งหลายจะร่ำไห้คร่ำครวญ และขบฟันด้วยความขุ่นเคือง เมื่อแลเห็นอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ กับบรรดาประกาศกในพระอาณาจักรของพระเจ้า แต่ท่านทั้งหลายกลับถูกไล่ออกไปข้างนอก จะมีคนจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศใต้ มานั่งร่วมโต๊ะในพระอาณาจักรของพระเจ้า ดังนั้น พวกที่เป็นกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก และพวกที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระศรัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ สุขสันต์วันพระเจ้านะครับท่านผู้ฟัง เราอยู่ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด เทศกาลธรรมดา พระศาสนจักรให้เราอ่านพระวรสารโดยนบุญลูกาบทที่ สิบสาม ที่เริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จผ่านเมืองและหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนประชาชน และทรงเดินทางมุ่งไปกรุงเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มเป็นเป้าหมายสุดท้ายของพระชนมชีพของพระองค์บนโลกนี้ ในระหว่างทางมีคนคนหนึ่งเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า พระเจ้าข้ามีคนน้อยคนใช่ไหมที่รอดพ้นได้ พระองค์ไม่ได้ตอบคำถามของเขาว่ามีมากคนหรือน้อยคนที่รอดพ้น แต่ทรงเตือนเขาว่าจงพยายามเข้าทางประตูแคบ เราคงสงสัยใช่ไหมครับว่าประตูแคบหมายถึงอะไร เป็นประตูอะไร ประตูแคบก็คือพระวรสาร คือข่าวดี ซึ่งก็ได้แก่องค์พระเยซูเจ้านั่นเอง ประตูนี้เป็นประตูเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงเป็นประตู เพราะพระองค์แต่ผู้เดียวทรงเป็นหนทางที่มนุษย์สามารถติดต่อกับพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ทรงมาจากพระเจ้า ตัวบทยังกล่าวอีกว่า เมื่อเจ้าของบ้านจะลุกขึ้นเพื่อปิดประตู ท่านจะยืนอยู่ข้างนอก พระเยซูเจ้าทรงดึงความสนใจของเขาให้กลับมามองตนเอง และคิดถึงชะตาชีวิตของตน ไม่ต้องไปสนใจว่าจะมีมากคนหรือน้อยคนที่รอด แต่ให้สนใจว่าตัวท่านเองจะรอดหรือไม่รอด เพราะเมื่อประตูปิด เขาอาจจะต้องยืนอยู่ข้างนอกก็เป็นได้ แม้แต่จะเคาะประตูขอให้มีคนเปิดรับ ก็จะมีเสียงตอบออกมาว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด และเขาก็จะพูดว่าพวกเราได้กินได้ดื่ม อยู่กับท่าน ท่านได้สอนในลานสาธารณะของเรา แต่พระเยซูเจ้าทรงตอบว่า เราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากที่ใด ท่านทั้งหลายไม่ได้มาจากเรา ท่านมาจากที่อื่น มาจากคนอื่น เราไม่รู้จักท่านไปให้พ้นเถิด พระเยซูเจ้าตรัสต่อไปว่า ท่านทั้งหลายจะร่ำไห้คร่ำครวญและขบฟันด้วยความขุ่นเคือง เมื่อแลเห็นอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ กับบรรดาประกาศกในพระอาณาจักรของพระเจ้า แต่ท่านทั้งหลายกลับถูกไล่ออกไปข้างนอก ในบริบทของชาวอิสราเอล ซึ่งเป็นประชาชนแห่งพันธสัญญา พวกเขาเชื่อมั่นว่าจะรอดพ้นอย่างแน่นอน การเป็นชาวอิสราเอลก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้พวกเขามั่นใจว่าจะรอด แต่พระเยซูเจ้าทรงเตือนให้ระวัง พวกเขาอาจจะไม่รอดก็ได้ จะมีคนจากทิศตะวันออกและทิศตะวันตก ทิศเหนือและทิศใต้มานั่งร่วมโต๊ะในพระอาณาจักรของพระเจ้า ซึ่งหมายความว่า ทุกคนสามารถบรรลุถึงซึ่งความรอดพ้นได้ มิใช่เฉพาะพวกเขาที่เป็นชาวอิสราเอลเท่านั้น อันตรายสำหรับพวกเขาก็คือ พวกที่เป็นกลุ่มสุดท้ายจะกลับกลายเป็นกลุ่มแรก และพวกที่เป็นกลุ่มแรกจะกลับกลายเป็นกลุ่มสุดท้าย ซึ่งหมายความว่าคนที่มั่นใจว่าจะรอดกลับไม่รอด เรื่องนี้อาจจะตรงกับสภาพของเราที่เป็นคริสตชนด้วยครับท่านผู้ฟัง เราเชื่อว่าเรารอดพ้นแน่เพียงเพราะเราเป็นคริสตชน เป็นสมาชิกของพระศาสนจักร ได้ร่วมในพิธีกรรมต่างๆ แต่ถ้าหากเราไม่เข้าทางประตูแคบ อันได้แก่ทางพระเยซูเจ้า เราก็เข้าในอาณาจักรของพระองค์ไม่ได้ ดังที่พระเยซูเจ้าทรงเตือนไว้ บทอ่านที่หนึ่งจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์บทสุดท้าย กล่าวถึงความรอดพ้นที่เป็นของชนทุกชาติทุกภาษา ทุกคนถูกเรียกมายังกรุงเยรูซาเล็ม พวกเขาจะได้รับการต้อนรับเป็นประชากรของพระเจ้าได้ ส่วนบทอ่านที่สองเป็นจดหมายถึงชาวฮีบรู วันนี้กล่าวถึงการตักเตือนของพระเจ้า ว่าพระองค์ทรงตักเตือนในฐานะบิดาที่รักลูก จึงตักเตือนลูกด้วยการเฆี่ยนตี การเฆี่ยนตีก็คือความทุกข์ยากลำบาก ที่เกิดขึ้นกับเรา อาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ เศรษฐกิจ การงาน ความสัมพันธ์กับผู้อื่น และอื่นๆ พระเจ้าทรงเฆี่ยนตีสั่งสอนผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร มีบุตรคนใดบ้างที่บิดาไม่เฆี่ยนตีสั่งสอนเลย เป็นความจริงที่ว่าขณะที่ถูกเฆี่ยนตีสั่งสอน ไม่มีความน่ายินดี มีแต่ความทุกข์ แต่ให้ผลเป็นสันติ และเป็นความชอบธรรมแก่ผู้ที่ยอมรับการเฆี่ยนตีสั่งสอนเป็นการฝึกฝนตนเอง ดังนั้นผู้เขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูจึงให้คำแนะนำว่า อย่าดูถูกการเฆี่ยนตีสั่งสอนของพระเจ้า อย่าท้อถอยเมื่อพระองค์ทรงตำหนิ เหตุผล ดังที่กล่าวมาแล้วก็คือ เพราะพระเจ้าทรงเฆี่ยนตีสั่งสอน ผู้ที่พระองค์ทรงรัก และทรงเฆี่ยนตีทุกคนที่ทรงรับไว้เป็นบุตร จงอดทนรับการเฆี่ยนตีสั่งสอน เพราะพระเจ้าทรงกระทำเยี่ยงบิดาที่เฆี่ยนตีสั่งสอนบุตรของตน จงทำให้มือที่อ่อนเปลี้ยและหัวเข่าที่สั่นเทามีกำลังมั่นคงขึ้น จงเดินให้ตรงทาง ซึ่งเป็นคำเตือนไม่ให้ประพฤติตนเป็นผู้ที่กระทำความชั่ว แต่ให้เจริญชีวิตอยู่ฝ่ายพระคริสต์เจ้า พยายามเข้าทางประตูแคบ ผ่านทางพระเยซูเจ้าเพื่อจะได้รับความรอดพ้น ทุกคนต้องผ่านทางพระองค์ ซึ่งหมายความว่าเจริญชีวิตเหมือนที่พระองค์ทรงเจริญชีวิตนั่นเอง ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน